เบสท์คำสิงห์ร่ำไห้หลังรู้ข่าวคุณยายติดโควิด -19 ค่ะ พร้อมเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด เผยอยากให้ยายกลับมาเร็วๆ เพราะเดือนหน้าละครจะ on air แล้ว เบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์เปิดใจทางน้ำตาค่ะ เผยหลังกลับมาจากทริปภูเก็ตกับหวานใจสุดหล่ออย่างหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ทั้งคู่เนี่ยก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักสวีทหวานของทั้งคู่และจะลงรูปคู่อยู่ตลอดทริปนี้ แต่พอหลังจากที่เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพนั้นค่ะ สาวเบสก็ได้หายไปเลยไม่ลงรูปคู่ ไม่ลงคลิปใน YouTube หรือว่าจะเป็นคลิปใน TikTok เองก็ดีค่ะ หรือแม้แต่สตอรี่ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆค่ะ จนทำให้หลายคนเนี่ยคิดไปต่างๆนานาว่าเกิดแบบนั้นแบบนี้ขึ้นระหว่างคู่นี้หรือเปล่า แต่ความจริงนั้นก็คือค่ะสาวเบสเนี่ยได้ออกมาอัดคลิป YouTube ด้วยสีหน้าที่ดูเศร้าหมอง พร้อมแคปชั่นของคลิปที่อ่านแล้วดูเศร้าสุดๆค่ะ โดยแคปชั่นคลิปว่าหายไวๆนะยายเบสรอยายกลับบ้านอยู่นะ ภายในคลิปนั้นค่ะสาวเบสได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังกลับมาจากภูเก็ตว่า หลังจากที่กลับมาก็ทราบข่าวเลยว่าคุณยายติดโควิด -19 ซึ่งคุณแม่เล่าให้เบสฟังว่าช่วงก่อนที่เบสจะไปอยู่ภูเก็ตยายมีอาการไม่ค่อยสบาย มีอาการไอแล้วก็เจ็บคอขึ้นเรื่อยๆค่ะ และเมื่อยตัวแต่ไม่มีไข้แต่พอยายตรวจ ATK แล้วเนี่ยก็ดันขึ้น 2 ขีดค่ะ ทีนี้พอรู้ว่ายายติดโควิดก็ได้มีการติดต่อทางโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ส่งตัวคุณยายเข้ารักษาทันที พอถึงโรงพยาบาลก็ได้รับการตรวจอย่างละเอียด ซึ่งคุณหมอก็แจ้งว่าคุณยายเชื้อลงปอดค่ะ ต่อมายายเข้ารับการรักษาตัวได้ประมาณ 5 วันค่ะ เช้าวันที่ 5 ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งข่าวว่าคุณยายหกล้มในห้องน้ำทางสาวเบสค่ะบอกว่าก่อนที่คุณยายจะล้มเนี่ยยังคุยและวิดีโอคอลกันปกติอยู่เลย คาดว่าช่วงที่คุณยายล้มน่าจะเป็นช่วงค่ำๆประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งซึ่งยายอาจจะอยากเข้าห้องน้ำหรือเปล่า จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้ค่ะ พอช่วงเช้าวันถัดมาเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ต้องเอาอาหารมาให้คุณยายแล้วก็ตรวจต่างๆใช่ไหมคะ พอเปิดประตูเข้ามาก็พบว่าคุณยายล้มในห้องน้ำอยู่แล้ว ซึ่งทางโรงพยาบาลก็รีบโทรมาแจ้งญาติเลยว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น พอคุณหมอตรวจอย่างละเอียดค่ะ ก็พบว่าเส้นเลือดในสมองของยายเนี่ยตีบ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เพราะคุณยายมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว นั่นก็คือไทรอยด์ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาจากเชื้อโควิดนั่นเองไม่ใช่ยาต้านค่ะ ที่ทำให้เหมือนอากาศไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้คุณยายวูบค่ะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้คุณยายวูบจนเป็นที่มาทำให้ยายล้มในครั้งนี้ เบสถึงกับน้ำตาไหลเลยค่ะ พร้อมบอกอีกว่าตอนที่ไปเห็นคุณยายเนี่ยคือยายลืมตาแต่ไม่ตอบสนองใดๆเลย เบสพูดเสียงสั่นว่าอยากให้ยายกลับมานะที่เล่นละครเนี่ยเพราะยายอยากเห็นหลานหน้าจอทีวี เดือนหน้าละครก็จะออนแล้ว ยายต้องกลับมาดูให้ได้นะ งานนี้ค่ะสาวเบสก็ยังทิ้งท้ายพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจจากคนในครอบครัวจากหนุ่มตงตงจากพี่ตั้มวราวุธค่ะที่ได้มีการให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการนำตัวผู้ป่วยติดโควิดไปโรงพยาบาลและช่วยประสานงานให้แล้วก็พร้อมขอบคุณคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมให้กำลังใจค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวคำสิงห์และน้องเบสด้วยนะคะขอให้คุณยายเนี่ยหายป่วยไวๆแล้วก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงกลับมาดูละครของน้องเบสในเดือนหน้านะคะ